เหม็นเอ้ยเหม็นออกมาแห่ซ้ำใจ หลังไม่เอาแล้วกับชื่อโจลชนัมทเมย ขอหันมาใช้สงกรานต์ตามไทย หวังได้นักท่องเที่ยว แต่สุดท้ายโคตรเงียบเหงา เล่นกันเองแบบมั่วๆ เพราะไร้รากเหง้าทางวัฒนธรรมที่แท้จริง ต่อกับการที่เขมรนะครับ ได้หันมาใช้ชื่องานเทศกาลจากโจลชนัมทเมย เป็นสงกรานต์ของเขมรนั้น ก็ได้ทำให้เกิดมีการถกเถียงในวงกว้าง และได้สร้างความไม่พอใจให้กับหลายคนในประเทศไทย ซึ่งมองว่าเทศกาลสงกรานต์เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน แต่อย่างไรก็ตามกับการที่เขมรได้ยืนยันว่าเทศกาลนี้เป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรมร่วมกัน และไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในไทยเท่านั้น จึงรีบทำการเปลี่ยนแปลงชื่อเทศกาลและยื่นขอขึ้นทะเบียนต่อยูเนสโก จึงถูกชาวโลกมองว่านี้คือการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ของเขมรในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและหวังแย่งชิงพื้นที่ทางการตลาดจากเพื่อนบ้านในภูมิภาค นอกจากนี้ชาวเขมรจำนวนมาก ยังบอกว่านี่ไม่ใช่การเปลี่ยนชื่อ แต่เป็นเพียงการนำชื่อเดิมที่มีอยู่แล้ว และหันมาใช้เรียกให้มันถูกต้องเท่านั้น แต่ก็มีชาวไทยหลายคนต้องออกมาสั่งสอนว่าจริงๆ แล้วสงกรานต์มันมาจากอินเดีย แต่คนไทยพูดผิดเพี้ยนจนกลายเป็นสงกรานต์นั่นเอง ดังนั้นหากจะใช้คำดั้งเดิมจริงๆ ก็ควรเรียกใช้คำว่าสังกรานต์หรือว่า Sankranta แทนที่จะเรียกสงกรานต์ตามแบบไทย แม้เขมรเองก็ยังดูเหมือนว่า พวกเขายังไม่เข้าใจในเรื่องนี้ทั้งหมด ยังไม่แน่ใจว่าพวกเขาควรจะใช้คำไหนจึงจะเหมาะสม เพราะจริงๆ แล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกใช้เยอะมาก เช่น โจลชนัมทเมย โจลชนัมทเมยสงกรานต์ Sankranta มาสงกรานต์ สงกรานต์โจลชนัมทเมย หรือสงกรานต์เขมร เรียกได้ว่ามีชื่อดีๆ ที่เหมาะสมกับเขมรเยอะมาก แต่เสือกเลือกใช้เหมือนไทยซะอย่างนั้น และแน่นอนนะครับ ต่อกับการที่เขมรหันมาใช้ชื่อสงกรานต์แทนที่โจลชนัมทเมย ก็เพราะหวังอยากให้ตัวเองโด่งดังเหมือนไทย และต้องการนักท่องเที่ยวเดินทางมาเล่นในเขมร แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นดั่งที่คิดแม้แต่น้อย เพราะในตอนนี้ทางเขมรก็เหมือนกับว่าจะเล่นกันเอง ไร้เงาชาวต่างชาติ แถมคนในชาติก็เล่นไม่เป็นแทนที่จะใช้น้ำแต่เสือกใช้แปรงสาดกันเองแบบมั่วๆ แล้วก็เต้นเท่านั้นเอง บางคนก็ใช้ความรุนแรง และทำการลวนลามสาวๆ อย่างไร้วัฒนธรรม ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ต่อกับการใช้ชื่อสงกรานต์เขมร พวกเขาก็เคยออกมาอ้างว่ามีหลักฐานในกำแพงวัดว่าคำว่าสงกรานต์ถูกแกะสลักไว้ในกำแพง แต่ความจริงก็ได้ถูกเปิดเผยจนได้ เพราะความจริงแล้วศิลาจารึกสังกรานติที่คนเขมรได้ไปขโมยหลักฐานไปเคลมเป็นของตัวเอง เคลมประเพณีเล่นน้ำสงกรานต์ เคลมวันสงกรานต์คือจารึกหลักนี้อยู่ที่ปราสาทสกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ประเทศไทย อยู่ด้านหลังสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัย 1 กิโลเมตร แต่เขมรแอบไปเอาเพื่อหวังใช้เป็นหลักฐานเคลมสงกรานต์นั่นเอง ว่าจารึกสังกรานติมีกี่หลัก แต่จารึกที่คนกัมพูชาชอบเอาไปเคลมนั้นเป็นจารึกสังกรานติของศรีสะเกษและไม่เกี่ยวข้องอะไรกับศาสนาพุทธในปัจจุบัน จารึกขอมในอดีตอยู่ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู จากข้อความในจารึกเขียนว่าขึ้น2ค่ำเดือน 5 อยู่ในเดือนมีนาคม ส่วนสงกรานต์ในปัจจุบันต่างกันอย่างสิ้นเชิง นอกจากมีประเพณีเล่นน้ำคลายร้อนแล้ว พัฒนามาจากการรดน้ำอย่างสุภาพ ยังมีการสรงน้ำพระพุทธและอาบน้ำสงฆ์ บางพื้นที่มีการแห่พระ เช่น เชียงใหม่แห่พระพุทธสิหิงค์ หนองคายแห่หลวงพ่อพระไสย เป็นต้น สงกรานต์ยังมีประเพณีก่อเจดีย์ทราย ประดับธงหลากสี ปะแป้งขาว พรมน้ำอบ ใช้ดอกมะลิลอยในน้ำ น้ำพระพุทธรูปในบ้านออกมาตั้งโต๊ะสรงน้ำและอื่นๆ สิ่งเหล่านี้คนไทยพัฒนาต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่นและทำกันจนเป็นธรรมเนียม เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทย นี่คือตัวอย่างของสงกรานต์ไทย ที่เขมรทำตามทุกอย่างแบบไม่มีเหตุผล จับต้นชนปลายไม่ถูก เคลมมั่วไปหมด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ กับความมั่วซั่วของเขมรในครั้งนี้ก็ยังมีชาวเขมรจำนวนมากออกมายืนยันอย่างโง่ๆเหมือนเคย ดังคอมเมนต์เขมรได้บอกว่า ไทยไม่ใช่เจ้าของสงกรานต์ เพราะหลายประเทศก็มีการเฉลิมฉลองงานเทศกาลปีใหม่นี้เหมือนกัน แม้แต่พม่าก็ยังจัดก่อนไทยเลย ไม่ต้องพูดถึงเขมรที่มีมาก่อนใครเป็นพันปี เม้นถัดมาครับ ไทยใช้งานสงกรานต์เพื่อเรียกนักท่องเที่ยว แต่เขมรเราไม่ได้เน้นจัดงานให้ชาวต่างชาติดู แต่ว่าทำเพื่อชื่นชมและรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมของเราไว้ จุดประสงค์ของเรามันต่างกัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่ใช่แค่คำว่าสงกรานต์นะที่ไทยเอาไปใช้ คำอื่นๆก็มีที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตเหมือนกัน แล้วทำไมเราจะใช้บ้างไม่ได้หรอ เม้นคนต่อมา สงสัยเป็นเพราะเขมร พวกเขาจึงไม่ชอบเลยอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างของเรา เม้นคนต่อมากันเลยครับ เพราะเขมรมีสงครามมาตลอด จึงไม่สามารถจัดงานของตัวเองได้แบบต่อเนื่อง เลยเปิดโอกาสให้คนอื่นแย่งของเราไปแล้วอ้างว่าเป็นของตัวเอง ทั้งที่เพิ่งเกิดมาเมื่อวานนี้ ความคิดเห็นต่อมา พวกเราไม่ได้ลอกไทยนะ แต่เรากำลังเอาคืนในสิ่งที่เป็นของเราตั้งแต่แรก และอย่าลืมว่าวัฒนธรรมเขมรมีมาก่อนหลายชาติในภูมิภาคนี้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ยูเนสโกไม่ได้ตัดสินว่าใครเป็นเจ้าของ แสดงว่าเขารองรับว่าสงกรานต์มีคุณค่าต่อเขมรจริง แล้วทำไมบางคนต้องเดือดร้อนกันนะ คนต่อมาบอกว่า ไม่เข้าใจว่าทำไมบางคนถึงคิดว่าสงกรานต์เป็นของชาติใดชาติหนึ่ง มันเป็นวัฒนธรรมร่วมของผู้มีอ้างอิง และความจริงมันคือของเราต่างหาก มุมมองต่อมาครับ เห็นคนไทยบางคนโมโหเรื่องนี้ ก็ขอให้เข้าใจว่าเราก็รักวัฒนธรรมของเราเหมือนกัน ไม่ได้อยากแย่งอะไรใครเลย เม้นถัดไปครับ จะโหลดนำทะเมกับสงกรานต์ มันก็คือเทศกาลเดียวกัน เรียกชื่อไหนก็ขึ้นอยู่กับบริบท และในยุคสมัย อย่าไปยึดติดกับคำมากเกินไป เม้นคนต่อมาครับ ไม่ใช่เรื่องแย่งกันว่าใครเป็นเจ้าของ แต่ว่าในเรื่องของการยอมรับในวัฒนธรรมร่วมกันต่างหาก วัฒนธรรมเราอยู่ร่วมกันมายาวนานมากนะ ชาวเขมรต่อมาครับ พวกเราภูมิใจที่ได้ส่งชื่อเทศกาลของพวกเราไปขึ้นกับยูเนสโก แต่นี่ไม่ใช่การแย่งชิง แต่ว่านี่คือการปกป้องวัฒนธรรมที่เราสืบทอดมายังไงล่ะ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่า ผมคิดว่าไทยกับเขมรควรที่จะเคารพซึ่งกันและกันในเรื่องวัฒนธรรม และไม่ควรแย่งกันว่าใครเป็นเจ้าของสิ่งไหน คนต่อมาครับ บางคนบอกว่าเราลอกไทยแต่ลืมไปหรือเปล่า ว่าเราเคยมีอารยธรรมที่รุ่งเรืองก่อนด้วยซ้ำ อย่ามองแค่เปลือกนอกนะ ความคิดเห็นคนต่อมาครับ คนไทยบางคนพูดเหมือนกับเขาเป็นเจ้าของคำว่าสงกรานต์เพียงผู้เดียว แต่เธอลืมหรือเปล่าว่าคำนี้ล่ะ มันมาจากสันสกฤตเหมือนกัน เราก็มีสิทธิ์ใช้สิ เม้นคนต่อมาครับ เขมรไม่ได้เพิ่งเรียกว่าสงกรานต์นะครับ แค่ในบางพื้นที่ที่ทำแบบนี้มานานแล้ว เพียงแต่ว่าเพิ่งนำมาใช้ในระดับประเทศอย่างเป็นทางการ คอมเมนต์คนต่อมา ฉันดีใจที่ลูกหลานเขมรเริ่มหันมาสนใจประเพณีแบบดั้งเดิมมากขึ้น เพราะนี่คือสิ่งที่เราควรภาคภูมิใจ และไม่ต้องกลัวใครจะมาว่า เม้นต่อมานะครับ บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจมากที่รัฐบาลของเราได้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชื่อจากจโลดนำทะเมมาเป็นสงกรานต์สักที เพื่อให้เป็นสากลและเข้าใจง่ายขึ้น แบบนี้นักท่องเที่ยวก็จะรู้จักวัฒนธรรมของเราได้ง่ายขึ้นแน่นอนครับ ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนจากชาวเขมรนะครับ หลังงานนี้เขมรไม่สนแล้ว ขอเปลี่ยนชื่อจโลดนำทะเมเป็นสงกรานต์ตามไทยบ้าง แต่เป็นไงล่ะ สุดท้ายก็พัง หลังไม่เอาแล้วกับชื่อโจลชนัมทเมย ขอหันมาใช้สงกรานต์ตามไทย หวังได้นักท่องเที่ยว แต่สุดท้ายโคตรเงียบเหงา เล่นกันเองแบบมั่วๆ เพราะไร้รากเหง้าทางวัฒนธรรมที่แท้จริง ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama